สวัสดีครับ พระพาหิยะ พระอรหันต์ผู้ถูกแม่วัวแม่ลูกอ่อนนะครับขวิดตายนะ พระพาหิยะเนี่ยท่านเป็นพราหมณ์นะครับ เกิดในวรรณแพทย์อยู่ที่เมืองพาหิยะนะ เพราะว่าในพระสูตรไม่ได้บอกว่าชื่อเดิมจริงๆของท่านชื่ออะไรนะ แต่ว่าเราจะเรียกชื่อของท่านตามบ้านเกิดเมืองนอนของท่านนะครับ ท่านพาหิยะเนี่ยวรรณแพทย์ก็คือวรรณะของพ่อค้าวานิชนะครับ ท่านพาหิยะนะครับ ท่านได้ค้าขายนะครับ ติดตามบิดานะครับ โดยทางเรือนะ ไปค้าขายยังฝั่งอื่นของมหาสมุทรครับ ตลอดเวลานะ จนพอท่านเติบใหญ่นะครับ ท่านก็ออกเรือเองนะ เดินไปค้าขายนะครับ จนมาวันหนึ่งนะครับ ท่านมีดำริว่าจะไปค้าขายที่สุวรรณภูมินะครับ อันนี้แหละทางนักวิชาการพม่านะเขาก็บอกว่าที่ที่ท่านพาหิยะจะไปเนี่ยสุวรรณภูมิก็คือพม่า ทางนักวิชาการไทยนะก็บอกว่าสุวรรณภูมิที่ท่านพาหิยะจะไปเนี่ยก็คือประเทศไทยนะครับ แต่ว่าข้อมูลอันนี้นะ ผมยังไม่ได้ศึกษาถึงขั้นว่านักวิชาการอินโดนีเซียนะครับ เขาจะบอกว่าสุวรรณภูมิเป็นอินโดนีเซียไหมหรือว่ากัมพูชาเป็นสุวรรณภูมิไหมอ่าเรามาเข้าเรื่องท่านพาหิยะต่อนะครับ ท่านพาหิยะเนี่ยครับ ในขณะที่เดินเรือจะไปค้าขายที่สุวรรณภูมินะ ปรากฏว่าตอนออกเรือไปกลางมหาสมุทรนะครับ เกิดพายุใหญ่นะครับทำให้เรือล่มอับปางนะครับ คนบนเรือเนี่ยตายทั้งหมดเลยนะ เป็นภักษาหารแก่หมูปลาและกุ้งหอย แต่ว่าท่านพาหิยะเนี่ยท่านได้เกาะไม้กระดานแผ่นหนึ่งนะครับ แล้วก็ลอยเข้ามาที่ฝั่งฝั่งหนึ่งนะที่ท่าเรือที่ชื่อว่าสุปารกะนะครับ ที่ท่าเรือแห่งนี้แหละ พอท่านลอยตัวเองกับแผ่นกระดานนั้นมาถึงนะ ร่างกายของท่านนะครับเปลือยเปล่านะ เพราะว่าเสื้อผ้าเนี่ยถูกน้ำพัดหายไปกับมหาสมุทรนะ เพราะว่าเสื้อผ้าของชาวอินเดียจะเป็นแบบการนุ่งห่มแบบที่เราเห็นเหมือนจีวรพระนะครับ ในการนุ่งผ้านะ ท่านก็ไม่มีเสื้อผ้า พอท่านได้สติที่ชายฝั่งสุปารกะนะครับ ท่านก็หาใบไม้นะมานุ่งห่มตัวเองนะครับ แล้วท่านก็เดินไปที่ศาลเทวสถานแห่งหนึ่งนะ แล้วก็นั่งพักที่นั่นนะครับ แล้วคิดว่าจะทำยังไงต่อนะ ท่านก็เลยหยิบชามกระเบื้องนะครับ ของเทวสถานนั้นนะ เที่ยวขอนะครับ เที่ยวขออาหารผู้คนในท่าสุปารกะนั้นนะครับ เป็นเมืองใหญ่นะ เป็นเมืองท่าใหญ่เลย ท่านปฏิบัติดังนี้นะครับ ท่านก็ได้รับลาภสักการะนะ ได้รับอาหารจากผู้คนนะ เพราะว่าในยุคนั้นน่ะ มีแต่คำร่ำลือว่าพระอรหันต์เป็นอย่างไงหรือ พระอรหันต์รูปร่างเป็นอย่างไรหรือ พออยู่มาวันหนึ่งใช่ไหม ท่านพายะเนี่ยปรากฏตัวที่เมืองสุปารกะเนี่ย ทุกคนก็ต่างคิดอนุมานเอาว่า หรือว่านี่จะเป็นพระอรหันต์นะ เขาก็ให้อาหารนะครับ ให้ลาภสักการะนะครับ แก่ท่านพายะนะ ท่านพายะก็ปฏิบัติตนเช่นนี้นะ เป็นนักบวชที่นุ่งห่มด้วยใบไม้นะครับ เป็นอย่างนี้นะ จนมาวันหนึ่งนะครับ เพื่อนนะครับที่เป็นพรหมนะครับ ได้ลงมาหาท่านพาหิยะด้วยความคิดถึงนะครับว่า ตอนนี้เพื่อนพาหิยะเนี่ยเป็นยังไงแล้วเพราะว่าในอดีตชาติเนี่ยเคยทำกรรมร่วมกันมานะครับ สมัยนั้นนะเพื่อนคนนี้เขาได้เป็นพระอนาคามีนะพอละจากภพนั้นนะเขาก็ไปเกิดในชั้นที่พรหมอยู่นะครับเป็นพรหมองค์หนึ่งนะในนั้นนะเขาก็คิดถึงเพื่อนก็ใช้ญาณดูว่าเพื่อนเนี่ยมาเกิดเป็นใครก็เห็นว่ามาเกิดเป็นพาหุยะเนี่ยผู้นุ่งห่มใบไม้นะซึ่งต่อมาเนี่ยจะได้ฉายาว่า พาหิยะทารุจิริยะนะครับซึ่งแปลว่าพาหิยะผู้นุ่งห่มใบไม้นะครับ พอเพื่อนที่เป็นพรหมนะมาหานะตอนช่วงค่ำนะครับก็มีแสงสว่างนะเกิดขึ้นทั่วทั้ง โบราณสถานที่ท่านอยู่นะท่านก็สงสัยว่าเอ๊ะมันเป็นแสงอะไรนะท่านก็ออกไปไปดูนะครับปรากฏว่าเป็นท้าวมหาพรหมนะมาเยี่ยมนะก็ได้สนทนากันนะท่านพาหิยะก็ถามว่าท่านเป็นใคร ท่านท้าวมหาพรหมก็บอกว่าเราเป็นพรหมเราเคยเป็นเพื่อนกันมาก่อนพาหิยะเขาก็อธิบายความเป็นมาของตัวเองครับท่านพาหิยะเข้าใจแล้วก็ เลย ถามว่าแล้วท่านมาด้วยเหตุอันใดท้าวมหาพรหมบอกว่าพาหิยะท่านหยุดเลี้ยงชีพด้วยการโกหกเสียเถิดท่านไม่ใช่พระอรหันต์นะครับ ท่านพาหิยะฟังดังนั้นท่านก็ รู้สึกตกใจมากนะครับ แล้วท่านก็ถามว่าแล้วพระอรหันต์อยู่ที่ไหน คำถามอันนี้นะเป็นคำถามที่ลึกซึ้งนะครับเป็นคำถามที่แสดงให้เห็นว่าท่านพาหิยะนะท่านไม่ได้พอใจในอัตภาพเลยนะในการโกหกชาวบ้านครับเพื่อได้ลาภสักการะนะท่านรู้ตัวเองตลอดเวลานะว่าท่านไม่ใช่พระอรหันต์แต่ว่าในเมื่อหมู่มวลมหาชนนะครับเข้าใจผิดคิดว่าท่านเป็นพระอรหันต์ใช่ไหมแล้วก็ให้อาหารในการบิณฑบาตของท่านเนี่ย ให้ที่อยู่ให้ ลาภสักการะทั้งหลายนะทำให้ท่านก็เคลิ้มนะไปกับ เรื่องราวของโลกอันนี้นะท่านก็มีหลายๆครั้งท่านก็คิดว่าอันนี้ละมั้งเป็นพระอรหันต์นะเพราะว่าท่านไม่เคยเห็นพระอรหันต์จริงๆว่าเป็นยังไงท่านก็ถาม ท้าวมหาพรหมว่าแล้วพระอรหันต์ จริงๆอ่ะอยู่ที่ไหนนะครับท่านท้าวมหาพรหมก็บอกว่า พระอรหันต์ตอนนี้น่ะอยู่ที่มหา วิหารเชตวันนะครับที่เมืองสาวัตถีนะที่แคว้นโกศลนะอยู่ทางทิศเหนือของเมืองสุปารกะที่ท่านอยู่นี่แหละตอนนี้นะท่านพระอรหันต์ท่านนั้นนะกำลังสอนลูกศิษย์ให้เป็นพระอรหันต์ มากขึ้นมากขึ้นไปเรื่อยๆ ช่วยหมู่สัตว์ให้หลุดพ้น ท่านพาหิยะได้ยินดังนั้นนะครับในคืนนั้นแหละ ท่านเดินทางเลยนะคืนที่ท้าวมหาพรหมมาหานั่นแหละก็คือ ท้าวมหาพรหมลงมาหาท่านตอนหัวค่ำใช่ไหมหัวค่ำนี่ก็คือพระอาทิตย์ตกนะหัวค่ำในพระสูตรนี่หมายถึงว่าพระอาทิตย์ลับปุ๊บมืดปุ๊บไปเลยเดินทางไปนะในพระสูตรบอกว่าระยะทางจากท่าเรือสุปารกะที่ท่านอยู่ไปที่สาวัตถีนะเป็นระยะทางหนึ่งร้อยยี่สิบโยชน์ หนึ่งโยชน์เนี่ยเท่ากับสิบหกกิโลใช่ไหมหนึ่งร้อยยี่สิบคูณสิบหกเนี่ยก็เท่ากับ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ กิโล มีนักพุทธศาสนารุ่นหลังนะเขามาตีความว่า ระยะทางที่ไกลถึงขนาดนี้นะ ท่าน พาหิยะนะไปได้ยังไงนะบางอรรถกถาก็บอกว่า ท่านไปด้วยฤทธิ์ของเทวดานะครับก็คือเพื่อนที่เป็นมหาพรหมนี่แหละเหมือนกับให้พลังพิเศษนะครับในการเดินทางของท่านนะเดินทางในคืนเดียวนะแต่บางอรรถกถาบอกว่าด้วยอานุภาพของพุทธะนะครับ ซึ่งท่านมีญาณรู้อยู่แล้วนะพระพุทธเจ้านะว่าวันพรุ่งนี้น่ะจะมีพราหมณ์ที่ชื่อพาหิยะนะมาหาแล้วก็ท่านจะได้แสดงธรรมให้ฟังแล้วเขาจะตรัสรู้เป็นพระอรหันต์นะครับแต่ว่าผมคิดว่าก็อาจจะเป็นไปได้ทั้งสองทางนะอันนี้นำมาเล่าสู่กันฟังนะว่าท่านเดินทางได้ยังไงนะ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ กิโลไปที่สาวัตถีนะครับพอไปถึงสาวัตถีนะเป็นตอนเช้านะครับท่านก็มุ่งหน้าไปที่วัดเชตวันนะครับ พอไปถึงวัดเชตวันนะครับท่านก็ถามหมู่สงฆ์นะครับที่อยู่ที่วัดเชตวันว่า พระพุทธเจ้าอยู่ไหม หมู่สงฆ์นะครับก็ให้คำตอบว่า ท่านพายะท่านพักที่นี่ก่อนนะคือพักเหนื่อยจากการเดินทางก่อน เพราะว่าตอนนี้พระพุทธเจ้ากำลัง ไปบิณฑบาตในเมือง สาวัตถีนะครับพร้อมกับหมู่สงฆ์นะครับ แต่ว่าท่านพายะนะครับท่านไม่หยุดพักนะครับเพราะว่าท่านมาเพื่อที่จะฟัง การแสดงธรรมของพระพุทธเจ้าครับท่านออกเดินทางต่อเลยไปในเมืองสาวัตถีนะครับท่านก็ไปตามหาว่าพระพุทธเจ้าอยู่ที่ไหนนะครับพอท่านเห็นพระพุทธเจ้าเนี่ยกำลังเดินบิณฑบาตอยู่ในเมืองสาวัตถีใช่ไหมท่านรีบไปกราบเลยครับ ในพระสูตรอธิบายว่า พอท่านพายะเห็นพระพุทธเจ้าครั้งแรกนะท่านรู้เลยว่านั่นคือพระพุทธเจ้านะครับด้วยฉัพพรรณรังสีด้วย ความเป็นพระพุทธเจ้าครับเป็นมหาบุรุษนะ พลังความเมตตากรุณาต่อมวลสัตว์ทั้งหลายนะ ก็แสดงออกมาทั้งจักรวาลเลยนะครับเพราะว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นสัตว์ผู้เลิศที่สุดใช่ไหมถ้าตามคำอธิบายในพระสูตรนะแล้วก็ท่านพายะเนี่ย ในอดีตชาติเนี่ยท่านสั่งสมบุญบารมีมาอย่างยาวนานนะเพื่อที่จะตรัสรู้ในชาตินี้เพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยถูก จัดสรรแล้วนะครับด้วยวาระของกรรมนะครับ พอท่านไปกราบเท้าพระพุทธเจ้านะครับ ท่านขอให้พระพุทธเจ้าแสดงธรรมเลยในขณะที่พระพุทธเจ้าเนี่ยเดินถือบาตรอยู่นะบิณฑบาตแล้วก็พร้อมด้วยหมู่สงฆ์นะครับเป็นแถวนะในเมืองซึ่งเป็นเช้ามืดของวันนั้นนะ พระพุทธเจ้าบอกว่าหยุดก่อนพาหิยะ นี่ไม่ใช่เวลาแสดงธรรม ท่านพาหิยะก็ ขออนุญาตพระพุทธองค์นะครับเป็นครั้งที่สองนะครับว่า ข้าพระพุทธเจ้านะไม่ทราบว่าชีวิตจะจบลงเมื่อไหร่อาจจะตายในวันนี้ก็ได้ ข้าพระพุทธเจ้าขอฟังธรรมตอนนี้เลย พระพุทธเจ้าก็พูดประโยคเดิมนะครับ ดูก่อนพาหิยะนี่ไม่ใช่เวลาแสดงธรรม หลังจากประโยคนี้นะครับท่านพาหิยะก็พูดประโยคเดิมครับ ด้วยเหตุผลที่ว่าเขาไม่รู้ว่าชีวิตของเขาเนี่ยจะจบลงเมื่อไหร่นะครับขอให้พระพุทธเจ้าเนี่ยแสดงธรรมเดี๋ยวนี้เลยนะครับเขาอยากฟังธรรมมากนะ ความจริงแล้วนะครับที่พระพุทธเจ้านะครับบอกว่า ดูก่อนพาหิยะนี่ไม่ใช่เวลาแสดงธรรมนะพระพุทธเจ้ารู้วาระแล้วนะครับว่า จิตของพระพาหิยะเนี่ยท่านรุ่มร้อนนะครับท่านเร่าร้อนท่านกังวลอยากจะฟังธรรมอย่างมากนะใช่ไหมเดินทางหนึ่งคืนจากท่าเรือสุปารกะนะครับมาที่สาวัตถีอ่ะ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ กิโลมีแต่ความคิดที่ว่าอยากฟังธรรมอยากฟังธรรมอยากฟังธรรมนะครับ พอพระพุทธเจ้าบอกว่า ยังไม่ใช่เวลาแสดงธรรมครั้งที่หนึ่งก็คือให้จิตของเขาน่ะอินทรีย์น่ะสำรวมก่อน พอท่านปฏิเสธครั้งที่สองใช่ไหมครับ อินทรีย์ของเขานะก็ค่อยๆค่อยๆสงบลงสงบลงสงบลงพอครั้งที่สามนะ ท่านก็เลยแสดงธรรมนะครับเพราะว่า เหตุผลครั้งที่หนึ่งกับเหตุผลครั้งที่สองเนี่ยท่านพาหิยะเนี่ยใช้เหตุผลเดิมคือท่านไม่รู้ว่าชีวิตจะจบลงเมื่อไหร่นะอาจจะเดี๋ยวนี้เลยก็ได้ถ้ารอให้พระพุทธเจ้าบิณฑบาตจนเสร็จก่อนรอให้พระพุทธเจ้าเดินกลับไปที่วัดเชตวันก่อนฉันภัตตาหารก่อนจนจบก่อน ท่านอาจจะตายก่อนเลยก็ได้นะจริงๆแล้วนะในพระสูตรเนี่ยลึกซึ้งมากนะครับเพราะว่าพระพุทธเจ้ารู้อยู่แล้วนะด้วยพยานอย่างทราบนะว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของ พาหิยะนะครับ พระพุทธเจ้านะครับก็เลยแสดงพระสูตรให้ฟังนะพระสูตรอันนี้ผมจะอ่านให้ฟังนะเป็นพระสูตรที่โด่งดังมากพระสูตรหนึ่งนะครับ จริงๆแล้วไม่มีพระสูตรไหนโด่งดังกว่าพระสูตรอันไหนนะคือมีความสำคัญทั้งหมดเลย พาหิยะเพราะเหตุนั้นเธอพึงศึกษาอย่างนี้ว่าเมื่อเห็นรูปก็สักแต่ว่าเห็น เมื่อฟังเสียงก็สักแต่ว่าฟัง เมื่อรับรู้อารมณ์ที่ได้รับรู้ก็สักแต่ว่ารับรู้พาหิยะเธอพึงรักษาอย่างนี้แล เมื่อใดเธอเห็นรูปก็สักแต่ว่าเห็น เมื่อฟังเสียงก็สักแต่ว่าฟังเมื่อรับรู้อารมณ์ที่ได้รับรู้ก็สักแต่ว่ารับรู้ เมื่อรู้แจ้งธรรมารมณ์ที่รู้แจ้งก็สักแต่ว่ารู้แจ้ง เมื่อนั้นเธอก็จะไม่มี เมื่อใดเธอไม่มีเมื่อนั้นเธอก็จะไม่ยึดติดในสิ่งนั้น เมื่อใดเธอไม่ยึดติดในสิ่งนั้นเมื่อนั้นเธอจะไม่มีในโลกนี้ ไม่มีในโลกอื่น ไม่มีในระหว่างโลกทั้งสอง นี้เป็นที่สุดแห่งทุกข์ พาหิยะฟังเสร็จนะครับ ตรัสรู้เป็นพระอรหันต์เลยตอนนี้เป็นพระอรหันต์แล้วนะพระพาหิยะนะครับ พระพุทธองค์นะครับทรงรู้วาระ กรรมของท่านนะครับว่าในอดีตชาตินะถึงแม้ว่าท่านจะสั่งสมบุญบารมีมามากก็ตามนะฟังธรรมเพียงย่อๆเท่านี้นะนี่เป็นพระสูตรย่อของพระพุทธองค์นะครับก็บรรลุเป็นพระอรหันต์เลยแต่ ท่านพาหิยะเนี่ยไม่เคยทำบุญด้วยการ บริจาคนะครับบาตรและจีวรมาเลยนะครับทำให้ ท่านสำเร็จ ผลนะครับเป็นพระอรหันต์แล้วนะแต่ว่าไม่มีบาตรและจีวรน่ะสำเร็จได้ด้วยฤทธิ์เลยก็คือท่านยังไม่มี บาตรและจีวรพระพุทธองค์ก็เลยถามว่าพาหิยะเธอจงไปหาบาตรและจีวรมาเนี่ย ก็คือเครื่องอุปสมบทนะครับพระพาหิยะได้ยินดังนั้นนะครับก็ลุกไปเลยนะครับไปหาบาตรและจีวรเลย ต่อจากนั้นนะครับพระพุทธองค์ก็เสด็จบิณฑบาตต่อนะครับโปรดสัตว์โลกในเมือง สาวัตถีนะครับ พอท่านเสด็จเดินทางกลับไปที่ทางไปวัดเชตวันนะครับก็เห็น ศพนะครับของพระพาหิยะเนี่ยนอนตายอยู่ตรงกองขยะนะครับเพราะว่าในขณะที่ พระพาหิยะนะครับเดินทางไปแสวงหาบาตรและจีวรนะ ท่านถูกวัวแม่ลูกอ่อนนะครับขวิดตายนะครับบางอรรถกถาบอกว่าอมนุษย์น่ะเข้าสิงนะครับแล้วก็วิ่งมา ชนท่านนะครับท่านก็ถึงแก่ความตายนะ บางอรรถกถาก็บอกว่า อมนุษย์อันนั้นน่ะ เคยทำกรรมร่วมกันมากับ ท่านพาหิยะตั้งแต่อดีตชาตินะครับแล้วก็ผูกอาฆาตแค้นนะครับแล้วก็อธิษฐานว่าเขาน่ะหมดจากภพนั้นนะภพที่เคยทำกรรมชั่วร่วมกันนะครับเขาจะมาสังหารพระพาหิยะนะครับพอชาตินี้นะได้จังหวะนะเขาก็เลยมาสิงวัวตอนนี้ ชนกับพระพาหิยะแต่ว่า ในพระสูตรหลักนะครับก็ไม่ได้บอกอธิบายถึงขนาดว่าจะมีอมนุษย์มาสิงวัวนะบอกเพียงว่าวัวแม่ลูกอ่อนนะขวิดท่านนะ เสียชีวิตนะครับตรงนั้นนะครับข้างทางนะ แล้วท่านก็เสียชีวิตตรงกองขยะนะครับแต่ผมเคยอ่านพระสูตรที่อธิบายอรรถกถานะบอกว่า ชาวเมืองนะเห็นศพของท่านใช่ไหมก็เลยเอาศพของท่านนะไปทิ้งที่กองหยากเยื่อนะครับก็คือทิ้งที่กองขยะนะ ตอนนี้ผมศึกษาพระสูตรอันนี้นะในสมัยก่อนนะหลายสิบปีที่แล้วนะผมรู้สึกเวทนานะครับชีวิตของมนุษย์ทั้งหลายเนี่ยนะว่านี่ขนาดพระอรหันต์นะก็โดนวัวขวิดตายที่ข้างถนนนะครับผู้คนผ่านมาเห็นก็ยกศพของท่านนะไปทิ้งที่กองหยากเยื่อก็คือไปทิ้งขยะนะ มันเป็นปริศนาธรรมแบบ ขั้นปรัชญาอภิปรัชญาขั้นปรมาเลยนะว่า คนเรานะไม่ว่าสัตว์หรือมนุษย์นะพอ พ้นจาก กายภาพนี้แล้วนะมันก็เป็นแบบเศษไม้เศษฟืนนะเป็นขยะของโลกไปเลยคือไม่มีความหมายอะไรเลยนี่ศพพระอรหันต์นะเขายังเอาไปทิ้งที่กองขยะนะครับ พระพุทธองค์นะครับเห็นดังนั้นนะครับก็สั่งให้ลูกศิษย์เนี่ยฌาปนกิจ พระพาหิยะนะครับแล้วก็สั่งให้สร้างสถูปไว้ด้วยเพราะว่าการสร้างสถูปเนี่ยพระพุทธเจ้าบัญญัติว่าให้สร้างได้ให้กับหนึ่ง พระพุทธเจ้าสองพระอรหันต์ใช่ไหมสาม พระเจ้าจักรพรรดิใช่ไหมครับเป็นบุคคลสำคัญนะที่ สามารถสร้างสถูปเจดีย์ได้นะครับ พอภิกขุนะครับนำร่างของท่านพาหิยะเนี่ยไปฌาปนกิจแล้วแล้วก็สร้างสถูปเสร็จแล้วนะครับแล้วกลับไปที่วัดเชตวันนะครับภิกขุทั้งหลายนะครับก็เกิดความสงสัยนะครับไปทูลถามพระพุทธเจ้าว่าสัมปรายภพคติเบื้องหน้าของ ท่านพาหิยะเนี่ยเป็นยังไงพระเจ้าข้าพระพุทธองค์ทรงตรัสว่าพาหิยะไม่ได้ทำให้เราลำบากในการแสดงธรรมเลยพาหิยะเป็นบัณฑิต พาหิยะนิพพานแล้ว อันนี้แหละเป็นการอธิบายของพระสัมมาสัมพุทธะนะครับที่บอกว่าพระพาหิยะเนี่ยเป็นพระอรหันต์นะครับแล้วก็บรรลุนิพพานนะเป็นพระสูตรที่มีความลึกซึ้งมากแล้วก็ มีความรู้สึกนะเวลาเราศึกษาพระสูตรนี้นะทั้ง ทุกข์ใจนะทรมานใจกับชะตาชีวิตของท่านตอนที่ท่านโดนแม่วัวลูกอ่อนขวิดตายนะครับแล้วก็มีความปิติปราโมทย์นะครับกับความหลุดพ้นจากอาสวะตอนที่ท่านตรัสรู้ธรรมด้วยพระคาถาอันสั้นของพระพุทธเจ้านะครับที่ไม่ให้ยึดติดกับรูปเสียงกลิ่นรสเวทนาทั้งหลายในโลกใบนี้โผฏฐัพพะนะท่านพยายามพิจารณาธรรมตามไปนะครับด้วยอินทรีย์อันสงบแล้วแล้วก็บรรลุเป็นพระอรหันต์ได้ อันนี้ก็เป็น เหมือนกับรุ่นพี่นะถ้าเราเป็นรุ่นน้องนะเรายังไม่บรรลุธรรมอะไรเลยใช่ไหมเราก็ดูว่า รุ่นพี่ที่ผ่านมาแล้วเนี่ยพระอรหันต์เนี่ยท่านมีกระบวนรูปแบบชีวิตเป็นยังไงนะครับแล้วท่านจบยังไง ท่านดำเนินไปยังไงนะชีวิตนะให้เราเนี่ยรุ่นน้องเนี่ยดำเนินตามนะครับสำหรับผู้ที่ปรารถนาจะ พ้นจากความทุกข์ในโลกวันนี้นะเพราะโลกที่ไม่มีความสุขนะใครมาบอกเพื่อนๆนะครับว่า เป็นไปด้วยความสุขเนี่ย อาจจะโกหกก็ได้นะ หรือเขาอาจจะพูดจริงก็ได้เขาอาจจะค้นพบความสุขนั้นก็ได้วันนี้นะครับขอบคุณมากนะที่ฟังเรื่องเล่าพอดแคสต์นะครับของท่านพายะทารุจิริยะนะครับวันนี้นะขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะสวัสดีครับ